ว่างได้ก็แม่
หมู่เขาไปกินนมแม่บ่สนใจเลยมากินแต่นมอยู่ห้างเลย
เนี่ยครับตัวน้อยสู้เขาบ่ได้
ตัวน้อยก็หมู่
เออเขากินเป็นอีหลีเด้บ่ได้บ่ได้ว่าใส่เป็นคอนเทนต์เด้ครับ เนี่ย
อันขี้คร้านไปแหย่เขาสิว่าซะใดบุ
เออเขากินนมจืดเป็นอีหลีนะครับซุ่มโตใหญ่เขากินนมเต้าเนาะเนี่ย โอ้จักมือเนี่ยมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ หมูน้อยสี่มื้อบ่เนี่ย
อ๋อก็สิมื้อ
แม่เนี่ย โตเขาสิเลี้ยงลูกเก่งอีหลีครับนมดี
สิบห้าตัวยังเบิดคือเก่าอยู่
เอออ้าวนั่นนั่น คุณยายรับเอียงอีกแล้วดึงหนีอีกแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ให้ซุมน้อยเขากินยามคนอยู่
เออไปไปญี่ปุ่นก่อน
ยามคนบ่อยู่ผู้ใหญ่ค่อยกิน
เออ ให้ได้กินน้ำอันโมแน่เลยเนี่ย
เออ
คนถามอยู่ด้วยแม่อันมีเพื่อนสมาชิกเพื่อนถามอยู่ คุณยายเอานมเอานมจืดให้กินเนี่ยเขาบ่ท้องเสียบ่
บ่ <laughs>
เคยบ่เคยเคยท้องเสียบ่หมูน้อยกินนมจืดนี่
มีแต่นมส่งเอิ่มนมผงอีเลี้ยงสัตว์น่ะมาส่งนั่นล่ะมันถ่าย <laughs> นมอันนี้บ่ถ่าย
<laughs> โอ้นมเฉพาะนะครับนมที่เป็นนมอ่านมผงนะครับที่เขาเอามาชงน้ำอุ่นน่ะบ่แม่
อืม
เออแม่เคยอยู่ซั่นเด้เคยเคยส่งอันนั้นทายบ่ เคยมีปัญหาอยู่ เออ นม อืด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 นี่คือนมห่าวเนาะแม่
นมห่าว
นมห่าว
เบิ่งลูกเขาตอนเขานิ่งนั่น คันมันยากกันย่างย่างคือมันบ่ทันห่าว
เอออ่า
คันมันนิ่งจั่งซี้คือนมห่าวนี่
สองตัวนั้นใหญ่แล้วติ
เออเอาออกซะก่อนยามคนอยู่
แล้ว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  แล้ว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 
<laughs> คันคนบ่อยู่คือซุมนี้มา
เออให้
เอาเบิดซุมน้อยเข้าบ่ได้
เออให้น้อยๆเนี่ยได้กินน้ำหมูเนี่ย
อืม
แต่เขาก็เก่งเนาะเขารู้จักนมเหมือนนั่นแล้ว เออสร้างมาเถอะแม่สร้างเขาเถอะเออปล่อยซะปล่อยมาโหลด ได้กินแล้วล่ะ
อืมยามนั้นมันสิมากินอยู่ห้างล่ะน้อยๆนั่น
เออ กินบ่อิ่มเขาก็จะไปกินอยู่ห้างนมจืดพุ่นละติ
อืม
บ่มีปัญหาท้องเสียเนาะแม่เนาะ
บ่
เออแล้วน้ำน้ำเด้คุณยาย
น้ำก็ใส่ให้
ให้เทิงน้ำเทิงนม
เออให้เทิงน้ำเทิงนม
น้ำให้ตั้งแต่มื้อใด
ฮ้อยแม่ให้แต่มื้อแรกพู้นแหล้ว <laughs> เออ
เออเทิงน้ำเทิงนมเลยบ่แม่ให้มื้อแรกเออ กรอกปากกรอบบุญแล้วครับสไตล์การป้อนของคุณยายนั่นเห็นบ่เขากินบ่อิ่ม
ให้มันรู้จัก
นะ กินบ่อิ่ม
แต่ว่าน้ำมันใส่ตลอดไว้ ล้างห้างดีๆ
ล้าง เออ นะครับ
ล้างซุมื้อซุเช้าซุแลง
เขากินนมแม่บ่อิ่มเขาก็สิมากินนมจืดจังซี่นะครับ
สิแล่นมากินนมกินน้ำแล้วดอกบัดนั้น
เนาะ เออ
กินนมแม่แล้ว
บ่ใหญ่สิไปใส่เนาะบัดที่นี้เนาะ นี่แหละครับสไตล์คุณยายเนาะ ยังบ่เคยมีปัญหานะครับเพื่อนสมาชิกเพิ่นเป็นห่วงว่าคุณยายเอานมจืดให้กิน เขาบ่ทายบ่เขาซั่นนะ
บ่
บ่มีนะครับบ่มีปัญหาได้อยู่ได้อยู่กินได้อยู่ตั้งแต่มื้อแรกพุ่นละ
อันสิบห้าตัวยังเบิดเลยนั่น
เอ อย่างเบิดโอ้งาม
<laughs>
งามพร้อมแม่สี่มื้อเนาะ เออหมูสี่มื้ออันลูกดูล็อกที่มีเลือดเปียแตงกันแล้วครับลายๆแพนด้าเนี่ย <laughs> ไงเร็วอยู่ช่วงวัยรุ่นเขานี่ ให้ว่าเป็นจะสร้างคักพุ่นละ ห่วยเจ็ดมื้อนี่สิบ่ตึงพ่อออกนมอีหลีบ่นี่